ในเมื่ออานาปานสติเนี่ยเป็นเรื่องของศีลสมาธิและปัญญาที่บริบูรณ์ไปในตัว แต่ทีนี้เราต้องกลับมาทวนในเรื่องของศรัทธาแล้วเจตนาด้วยไหมครับหลวงตา
ไม่มีถ้าไปถึงตรงให้มันถึงที่สุดก่อน คนเนี่ยหลวงตาเตือนลูกศิษย์ตลอด อย่าเพิ่งไปสร้างวัด ถ้ามึง สร้างตัวเองยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยอย่าเพิ่งไปสร้างวัดถ้ามึงสร้างวัดแล้วมึงจะ แบกวัด นะ มึงจะแบกวัดมึงจะหากฐินหาผ้าป่า นะ และมึงจะทุกข์มากและมึงจะไม่มีเวลาปฏิบัติ เพราะทุกอย่างจะเป็นภาระที่มึงแบกอยู่ตลอด นะ หลวงตาเตือนอยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้น คนที่ไปสร้างวัดก่อนเนี่ย นะส่วนมากจะไปไม่รอด ถ้ายังไม่ฝึกตนให้ถึงก่อน นะจำไว้ ถามว่ามันความรู้สึกที่สร้างวัดเป็นยังไง หลวงตาเนี่ยเคยสร้างมาหลายวัด20 กว่าปีก่อน สร้างคิดจะหาเจ้าภาพคิดจะหาเงินเอาแล้วพอหมด นะ พอโยมมาเนี่ยต้องคุ้มผ้ามานั่งแล้ว กลัวเขาไม่ศรัทธา จะได้ตังเขา นะ
คือแสดงว่าลองมาหมดทุกแนวทางแล้ว
ทางจงกรมเนี่ย โอ้ยทางกลมเนี่ยไปต้องกวาดแล้วไปเดินเหยียบให้มันเป็นรอยกลัวเขาไปเห็นว่าเราไม่เดินจงกรมหลอกกินข้าวต้มเขา จริงๆนะ กูไม่ได้ว่าคนอื่นกูว่ากูนี่แหละนะ พูดเพราะด้วยนะเจริญพร คุณโยม ว่าไงคุณโยมบีนะฮะ คุณโยมเปรี้ยวนะ นะ จริงไหม นี่ นะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับเนี่ยหลวงตาไพบูลย์เนี่ยหลวงตาเราเป็นคนบวชให้ตอนนี้เป็นเจ้าคณะตำบล อยู่สตึกบุรีรัมย์ หลวงตาพูดเพราะ และหลวงตาไม่เอาไฟฟ้าเข้าเด็ดขาด ไม่มีทาง จุดเทียน จะบอกให้ มีทาง เนี่ย พระเนี่ย อดข้าว10 วัน15 วัน7 วันเป็นเรื่องปกติพระวัดนั้นที่อยู่กับหลวงตา ตี 2เนี่ย หลวงตาเดินรอบแล้วตีเลยปาก้อนหินใส่กุฏิมันไม่ลุก จริง ปาปลุกมาหมดพอพวกนี้ตื่นแล้วกูก็ไปนอน นะ จริง ให้มันรู้สมั่ง นะ จริง เนี่ยฝึกอันแบบนะ จะบอกให้ นะ เพราะว่า พวกเราเนี่ยมาฝึกนี่เขาเรียกหลวงตาผอ.แกเป็นผอ.โรงเรียน เมียเป็นหมอ กูนี่แหละ จับขึ้นรถมากินเหล้ายังหึงในรถกูกูจับโกนหัวเนี่ย จริง อยู่ชานุมานเนี่ย หลายคน นะหลวงตานี่บวชพระเนี่ยเป็นเจ้าภาพบวชพระไม่ใช่เพิ่งมาบวช บวชเหนือขนาดนับเป็นเจ้าภาพบวชให้
เป็นพันแล้วมั้ง
นะจะบอกให้ เพราะฉะนั้น ผู้สนใจใฝ่ธรรมจริงๆสมัยก่อนมันแข่งขันกันการปฏิบัติ ไม่เหมือนสมัยนี้ นะจะบอกให้ นะ สมัยนี้แข่งขันกันเทศ
หลวงตาครับแล้วมันมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งตอนนี้สำหรับฆราวาสบอกว่าไม่ต้องบวชก็ได้แต่ปฏิบัติธรรมที่บ้านก็สำเร็จเป็นบรรลุธรรมได้อย่างนี้หลวงตา
อย่าให้มันมาบวชเลยกูขี้เกียจทำกุฏิให้มันอยู่นั่นแหละ
ครับ แล้วการปฏิบัติเนี่ยหลวงตาการมีครูบาอาจารย์กับการไม่มีครูบาอาจารย์แบบเรียนแต่โซเชียลอย่างเดียวเนี่ยอันไหนมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้เลยครับ
ก็ถือเอา โซเชียลนั่นแหละเป็นตัวฟังนะเป็นตัวหลักเนาะถ้าไม่อยากมีครูบาอาจารย์มาหามันลำบากเสียเงินเสียทองก็ดีแล้วล่ะ อยู่บ้านนั่นแหละเนาะ ก็หาพระใกล้บ้านก็ได้เนาะไม่ต้องมาหากูหรอกนะ ประกาศเลยอย่าเพิ่งมานะไปวัดอื่นมั่ง ถ้าเป็นสภาวะนั่นแหละมึงถึงจะรู้คุณค่าของครูบาอาจารย์ กูจะบอกให้ นะ ทำไมอ่ะ คนถึงเคารพครูบาอาจารย์รู้ไหม บางทีมันเป็นบ้าเนี่ยกูต้องนั่งไม่นอนครึ่งเดือน2 เดือนต้องตามเอามาแก้มาไขพระที่วิปลาส จะบอกให้ อย่างแม่ชีวิปลาสเนี่ยอีเจิ้นไม่ได้นอนเป็นเดือนๆมันปฏิบัติไปแล้วมันเพี้ยนมี นะ เดี๋ยวก็เป็นเทพเดี๋ยวก็เป็นเทวดา บางทีนี่เป็นพระโคนี่ยิ่งแหว
บางทีหายตัวได้ก็มีไหมหลวงตา
จริงพระเนี่ย โอ้ยเยอะ หายตัวเนี่ยองค์นึงเนี่ยหายตัวแบบ กลัวโยมตกใจ โยมตกใจถ้าเดินออกไปจากกุฏิเนี่ยโยมจะเห็นสบงกับอังสะเขาจะตกใจเลยถอดไว้เดินออกไป นะ โอ้โหทีนี้ไล่คุบกันแหละ จริง โดด หน้าผาก็มีนึกว่าตัวเองเหาะได้ อยู่ผาพยอม นะ ปี42เนี่ยจำพรรษาด้วยกัน นะ แล้วก็ปีนั้นพระอรหันต์เยอะเหลือเกิน เนี่ยรุ่นนี้ โอ้โห นั่งทั้งวันทั้งคืน จริง ฝนตกนี่ก็นั่งตากฝนทั้งคืนยันแจ้งยันแจ้ง นะ
เพราะว่าในยุคสมัยนี้ก็มีอาหารโซเชียลเยอะครับหลวงพ่อ
<laughs> ไม่รู้ล่ะ อยากเป็นก็เป็นเถอะนะ ไม่ได้ว่ากันหรอกอยากเป็นอะไรก็เป็นแล้วบางคนเถียงเป็นด้วยนะ เถียงอย่าเป็นพระอริยะ <laughs> นะ พระกรรมฐานรุ่นหลวงตาเนี่ย นะหลวงตาเนี่ย ถือว่า เป็นหนึ่ง อาจารย์คำใสเนี่ยเขียนก่อนให้เลย ท่านสินทรัพย์นับว่าอันดับหนึ่งที่รู้ซึ้งพระธรรมคำสั่งสอนจำได้แค่นี้ <laughs> ติดป้ายเลย คือห้าวหาญ นะ จริง นะ สุดยอด นี่ยกย่องตัวเองเลยไม่เป็นรองใครหรอกแต่ ไปนั่งคิดเอา จริงก็ครูบาอาจารย์ให้พิจารณากูก็นั่งคิดกูคิดเก่งอยู่แล้ว กูคิดจนเก่งอ่ะรู้ไปหมด แล้วก็ไม่ฟังใครเลยทีนี้ จริงๆมิแต่อยากสอนคน นี่เริ่มแล้วเรียกว่ากุศลสังกัปปะ กุศลสังกัปปะคิดดี คิดอยากให้คนรู้ธรรมอยากให้คนดีอยากให้ศาสนาดีเอาแล้วออกข้างนอกหมดแล้ว
ถือว่าติดดีไหมครับ
เนี่ย ฮะ
ถือว่าเป็นการติดดีไหมครับหลวงตา
ไม่ใช่ติดดี อันนี้ไม่ใช่ติดดีเขาเรียกกุศลสังกัปปะไม่คิดสุดีกุศล อ่ะ สอนอยากสอนคนอยากให้คนมันรู้ธรรมรู้ธรรมเอาแล้ว สอนไปแล้วออกข้างนอกตอนนี้พอสมาธิเคลื่อนจะเป็น อกุศลสังกัปปะ ไม่เขาไม่ฟังไอ้เทวทัตอะไรล่ะทีเนี้ย เพราะอกุศลเข้าแทรกอะไรทีเนี้ยหนักเลยชี้หน้าด่ากันเลยจริงๆนี่คือปฐมฌาน จะเกิดตัวนี้ระวังนักปฏิบัติปฐมแปลว่าเบื้องต้นปฐมฌานเหมือนครูบาอาจารย์จะใช้ภาษาคำว่าพระกรรมฐานว่าปากดีได้น้ำสงบใหม่ๆจะเกิดตัวนี้ นะ จะหลงรู้ นะโอ้โห ปัญญาไม่รู้มาจากไหนพูดไปก็นำไปศาสตร์สวรรค์อย่างเงี้ยนะกูถึงเป็นพระอรหันต์หลายรอบเลยช่วงนั้น นะ